สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก money online วันนี้ก็จะมาถอนวิทย์แต่เช้าหน่อยนะฮะเพราะเดี๋ยว ช่วงเช้านี้เดี๋ยวต้องไปเขตนะฮะ เออ พอดีมีงานด่วนเรื่องด่วนเข้ามา <laughs> เรียกตัวเรียกตัว <laughs> เออ ก็เดี๋ยวต้องเอ่อ ไปปฏิบัติหน้าที่นะ สัก ช่วงหนึ่งอาจจะหายไปสักช่วงหนึ่งนะ ก็เลยต้องมาอัดคลิปแต่เช้าหน่อย ก็โอเคเรามาฟังคำเตือนกันเลยคำเตือนแม้ผู้นำเสนอจะพยายามศึกษาข้อมูลและกลั่นกรองอย่างดีที่สุด ให้เป็นข้อมูลเพื่อใช้ตัดสินใจลงทุนของนักลงทุนที่สนใจเท่านั้น เนื้อหาภายในคลิปเป็นเพียงความเห็นส่วนตัวและเป็นข้อมูลที่ผ่านมาในอดีต จึงไม่สามารถการันตีผลตอบแทนในอนาคตได้ หากในอนาคตมีความเสียหายเกิดขึ้นจากการลงทุนผู้นำเสนอขอชี้แจงว่า ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในธุรกิจนั้นๆซึ่งเป็นเพียงผู้ที่เข้ามาลงทุนตามที่ธุรกิจดังกล่าวได้ประกาศหรือโฆษณาไว้ การลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลทุกประเภทมีความเสี่ยง หากไม่สามารถรับความเสี่ยงได้ไม่แนะนำให้ลงทุนโดยเด็ดขาด เพราะการลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลคุณมีโอกาสสูญเสียเงินเต็มจำนวนได้ในทุกๆกรณีนะครับ ก็ บอกกล่าวเตือนกันทุกคลิปทุกเว็บนะครับแต่ตอนนี้ก็เหลือไม่กี่คลิปแล้วนะก็เหลือไม่กี่เว็บที่จะเล่น <laughs> เออเวลาว่างๆก็ไปนั่งหัดเทศนะ แล้วก็หาเว็บที่แบบ อ พอที่จะ ไว้ใจได้มาเล่นนะ เพราะว่า ตอนนี้เว็บฮิปอ่ะมันมีเยอะเยอะมากเยอะจริงๆนะครับ ผมวัดจากตรงที่เพื่อนสมาชิกส่งเข้ามาให้ผมลอง ลองเทสดูลองลองเล่นดู แต่ตอนที่ผมเล่นเนี่ยปิดไปก็เยอะนะปิดไปก็เยอะ ลงไปอย่างผมลงก็ห้าสิบดอลลาร์ร้อยดอลลาร์ห้าร้อยดอลลาร์อย่างเงี้ย ถ้ามันโดนเยอะๆเข้าอย่างงี้ก็หมดนะ <laughs> เงินสะสมก็หมดนะ นะ แต่ทำไงได้เพื่อนสมาชิกเขาส่งมาให้ลองนะครับ ก็ต้องลองให้เขาดูก่อนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมอยากจะเตือนเพื่อนสมาชิกว่าช่วงนี้เนี่ย เเว็บที่ว่ามั่นคงมั่นคงอ่ะ ยาก นะยาก หนึ่งมันมีปัจจัยพวกเหรียญนะฮะ พวกเหรียญเนี่ยตัวตัวนี่เลยนะครับ เราต้องดูถ้าอย่าง กรณี วิทอย่างเงี้ยนะฮะอย่างวิทเนี่ย วิทโอเคมันมาเปิดช่วงจังหวะที่ว่า ไอ้ไม้นะฮะไม้เดิมเนี่ยเขาเปิดมาได้ปีนะแล้วเขาก็ปิดตัวเพื่อเอาตัวนี้ขึ้นมาแทนก็อาจจะเป็นแบบอัปเกรด นะอาจจะอัปเกรดเครื่องขุดนะครับ ให้แรงขึ้นมาหน่อยนะฮะ แล้วก็ การขุดเหรียญเนี่ยสังเกตได้เลยนะฮะเวลาเราถอนน่ะ ถ้าเป็น BTC เนี่ยจะยากจะช้านะจะช้าเอาเอาช้าของเขาก็ประมาณ สี่ถึงแปด ชั่วโมง นะฮะ ส่วน Dogecoin Litecoin Litecoin นี่ก็ เริ่มช้าเหมือนกันนะฮะ Dogecoin นะฮะ Dogecoin นี่จะเร็วนะครับ แล้วก็ ดอลลาร์ เหรียญดอลลาร์เนี่ยไวมากอ๋อแล้วอีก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 เว็บหนึ่งนะที่วันนี้เอ่อที่เมื่อวานเนาะที่ผมอัดคลิปไป ZYBERTRADE นะ ZYBERTRADE เนี่ย เขาใช้เป็นเหรียญ USDT นะฮะ เอ่อ USDT ซึ่งเหรียญ USDT เนี่ยมัน ฝากถอนมันมันไวนะ ไวมาก นะฮะ เอออยากจะบอกเพื่อนสมาชิกอีกอีกเรื่องนะฮะกรณีที่เอ่อ ถ้าจะลงทุนเว็บนี้เนี่ย ให้ลงก่อนหกโมงเย็น นะฮะเพราะเว็บรู้สึกเวลาของเขาเนี่ยจะตัดกับบ้านเราเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงในหกโมง หกโมงเย็น นะฮะพอหลังจากที่เพื่อนๆสมัครเสร็จแล้วลงทุนเสร็จแล้วอย่าลืมมาที่หน้าเนี่ย dashboard นะฮะ พอมาที่หน้า dashboard เนี่ย ให้เพื่อนๆสมาชิกนะฮะคลิกตรงนี้นะครับ นะฮะคลิกตรงนี้นะครับ พอคลิกตรงนี้เพื่ออะไรฮะ เพราะว่า เขาจะปันผลให้เรา หกโมงเย็นก่อนหกโมงเย็นน่ะนะฮะให้นาฬิกามันเดินนะครับ มันจะเดินยังไงก็ช่างมันแต่อย่าให้มันเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์เออเออเว็บนี้ก็แปลกนะ <laughs> อยากให้คนเข้าเว็บ นะฮะอยากให้คนเข้าเว็บ แต่ผมก็จริงๆไม่น่านะ ในในในการที่เล่นเล่นมาเนี่ยมันไม่ควรมันไม่ควรต้องให้เรามานั่งคลิกอย่างเงี้ยแต่นี่ว่ามันเป็นบอทเขาบอกมันเป็นบอท บอทเทรด นะฮะให้เราคลิกนะฮะก็วัน เออสมมุติว่าเราคลิกตอน บ่ายสามหรือตอนเย็นเงี้ยนะฮะแต่คือยังไงก็ช่างคุณจะคลิกตอนไหนก็ช่างให้มันให้เวลามันเดินอย่าให้มันเป็นศูนย์อะนะฮะอย่าให้มันเป็นศูนย์ เพราะว่า ถ้าเป็นศูนย์ปุ๊บเนี่ย นะครับก็ขอทวนตัวนี้หน่อยนะฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆสมัครเสร็จปุ๊บนะฮะลงแพ็กเกจอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะ หลังจากเราลงเสร็จปุ๊บนะฮะแล้วก็ใส่ไอตัว ที ดี ที เอ็กซ์ ดี ไอ เสร็จเรียบร้อยกดเรียบร้อยพอเข้ามาที่หน้านี้นะฮะก็ให้เราคลิกตรงนี้หนึ่งครั้ง การตัด การตัดเอ่อเวลาของเขาเนี่ยคือหกโมงเย็นบ้านเรา เพราะฉะนั้น ออของผมเนี่ยวันนี้จะไม่ได้ปันผล นะฮะของผมจะไม่ได้ค่า อาร์ โอ ไอ จะไม่ขึ้นเพราะของผมเมื่อวานนี้เสร็จก็ประมาณสักทุ่มสองทุ่มอ่ะนะฮะ เนี่ยยอดมันเพิ่งขึ้นมาตอนนั้นประมาณสักสองทุ่มกว่านะฮะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ อาร์ โอ ไอ ผมจะยังไม่ได้นะฮะ ส่วนระบบของสัญญานะฮะสัญญาสัญญาก็คือเอ่อเขาจ่ายครบ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จบ นะแล้วเราก็จะลงทุนใหม่ก็เรื่องของเราหรือเราจะไม่นี่ก็เรื่องของเรา เพราะว่า เขาจ่ายอยู่ที่ห้าร้อย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็โอเคนะฮะเว็บนี้ผมเอ่อเท่าที่ผมเข้าไปดูดูแล้วนะมันก็โอเคพื้นๆนะฮะเป็นพื้นๆเล่น สบายๆนะครับ ก็ลองดูกันนะแต่ ต้องช่วงต้นๆหน่อยนะเพราะว่าเว็บมันเพิ่งเปิด นะเว็บเพิ่งเปิดเนี่ยมันเราก็คนที่ลงก่อนมันก็จะมีโอกาสมากกว่า นะฮะ ก็ลองดูกันนะครับสำหรับเอ่อ ZYBERTRADE นะฮะ ผมคิดว่าก็น่าจะยาวหน่อยนะฮะตัวนี้ก็น่าจะยาวหน่อย นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมมาจัดการที่วิทนะฮะ วิทนะฮะก็ หนึ่งร้อยสิบหกวันละ นะหนึ่งร้อยสิบหกวันยังจิบจิบอยู่นะฮะ ก็ยังเก็บกินกันไปยาว เอ่อเมื่อวานผมถอนของอีก ไอ ดี ก็เงินเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเงินเข้าแล้วนะฮะ ผมถอน Litecoin นะกับ Dogecoin ส่วน ไอ ดี นี้วันนี้ผมจะมาถอน Dogecoin นะครับก็ เอามาลุยกันเลยนะครับ ส่วนการ ลงทุนหรืออะไรการซื้อคงเป็นกันหมดแล้วแหละนะฮะส่วนน้อยนะฮะเพราะผมดูแล้วก็น่าจะสมาชิกเก่าๆอ่ะที่เล่นนะฮะส่วนสมาชิกใหม่ก็ไปดูคลิปเอานะฮะดูคลิป แล้วถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ สอบถามได้ที่ใต้ลิงก์นะฮะใต้ลิงก์ YouTube นะฮะหรือไม่ก็ทักไลน์ส่วนตัวมาก็ได้นะครับ ก็ขอให้เป็น คนที่ คนเล่นจริงๆนะคนเล่นคนเล่นคนที่รับความเสี่ยงได้นะฮะ ไม่ ถ้าคนที่แสวงหาผลกำไรเนี่ย ผมว่าเล่นพวกนี้ไม่ไม่ไม่ work นะเพราะว่าท่าน ท่านจะตั้งเป้าในการได้อย่างเดียวคือจะไม่ได้ตั้งเป้าในการเสีย เพราะทุกอย่างเนี่ยมันมันมันไม่ มันไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดแน่นอนนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะ ถอนเลย นี่เมื่อวานนะฮะเมื่อวานที่ผมถอนเนาะวันที่เก้านะฮะ วันนี้วันที่สิบเห็นไหมฮะ ผมถอนนะยอดมันเข้ามาแล้วนะฮะ สองพัน ดองคอย ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะถอน Dogecoin อีกนะฮะ วีนี้ผมว่า เล่นได้เรื่อยๆนะเล่นได้เรื่อยๆก็การคืนทุนอ่ะ ตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นการรอบสองจะคืนทุนได้เร็วเพราะ เอ่อมันจะเป็นตัวแรงขุดตัวใหม่กับแรงขุดตัวเก่าผสมกันเข้านะเพราะแรงขุดตัวเก่าของเราเนี่ยมันคือคืนทุนแล้วถูกไหมก็เป็นการเล่นกำไร แล้วทีนี้ไอ้ตัวใหม่เนี่ยตัวที่ผมลงทุนใหม่เข้าไปเนี่ยมันก็ไปเพิ่มกำลังขุดขึ้น พอมันไปเพิ่มกำลังขุดขึ้นปุ๊บมันจะ ขุดเร็วขึ้นเป็นสองเท่าถึงสามเท่านะฮะ แล้วทีนี้ทั้ง ผลกำไรตัวเก่าตัวใหม่มันรวมกันปุ๊บเนี่ยการคืนทุนของตัวใหม่ก็จะเร็วขึ้นทันทีนะฮะเพื่อนๆต้องมองตรงนี้นะเพราะหลายคนหลายคนถามเอ้ยพี่ทำไมพี่คืนทุนเร็วผมทำแบบนี้แต่ถ้าเกิดคุณไม่พร้อมคุณอย่าทำเหมือนผม นะฮะ ของผมเนี่ยคือผมมันเป็นผลกำไรแล้วนะฮะแล้วผมเอาผลกำไรมาเล่นนะฮะที่ผมเสีย มันก็ยังไม่เข้าตัวมากนะฮะแต่ถ้าถ้าไปลองให้เพื่อนๆหลายๆเว็บบ่อยๆเข้ามันก็เยอะนะ เยอะเยอะ คือคือตรงนี้มันเป็นเทคนิค อีกแบบหนึ่งนะฮะอีกแบบหนึ่งบางคนก็อาจจะคิดว่าเออไม่เอาอะฉันแค่นี้พอละมันก็เก็บกำไรไปเรื่อยๆดีกว่า ใช่อ่าอย่างนั้นก็ถูกเลยนะเราก็เก็บผลกำไรไปนะ แต่บางครั้งบางครั้งถ้าเกิดว่า ราคา ราคามันร่วงหรือว่าราคามันสูงขึ้น พอราคามันสูงขึ้นการที่ว่าเรากำลังขุดน้อยเนี่ยมันจะขุดยากขึ้นพอขุดยากขึ้นปุ๊บเวลาเราจะถอนเนี่ยมันจะช้าพอบท ราคาดีๆพอเราจะถอนออกมาขายในราคาดีๆกลับขายไม่ได้ไม่ทันเพราะราคาร่วงแล้ว นี่เพื่อนๆต้องเคยเจอเพราะผมมาเจอบ่อย เพราะบางทีลืม ลืมถอนนะฮะบางทีนี่วนวนไล่วนถอนเนี่ย บางทีลืมอ่ะนะฮะ ก็โอเค ยังไงก็ฝากเตือนเพื่อนๆสมาชิก ใหม่ๆแล้วก็สมาชิกเก่าพบ ที่ผมพูดแบบนี้เพราะมีคำถามมาแบบนี้ผมก็ต้องอตอบให้แบบนี้นะฮะ แล้ว ฮิปอะนะครับผมผมว่าถ้าเผาๆลงได้ก็โอเคนะ แล้วเพื่อนๆจะเห็นยอดเงินที่เหลือหลังจากสมมุติว่าเพื่อนๆเล่นวิทเนี่ย เห็นไหมฮะแล้วเอาไปลงตัวอื่นอย่างเงี้ยเหมือนผมเนี้ยไปเออจะลองเหมือนผมดูซิว่าจะเออจะเล่นได้เหมือนผมไหมอย่างเงี้ย แล้วไปลองตัวอื่นพอไปลองโดยที่เราไม่รู้อย่างเงี้ยว่าเว็บนี้เป็นยังไงเว็บนี้เป็นยังไงปุ๊บมันเสียนะ แล้วเสียเออโอเคเราอาจจะคิดว่าเอ้ยห้าดอลสิบดอลช่างมันไม่เป็นไร ลองรวมดูไอ้ที่เราเสียไปลองรวมรวมกันดู <laughs> เยอะนะ อย่างผมนี่บางทีมาเปิดดู ยอดเงินในในกระเป๋าเงี้ย โอ้มันหายไปไหนยังเยอะแยะ ผมเลยตอนนี้ก็เลยทำแบบนี้ อย่าง Bitkub Bitkub เนี่ยผมถ้าโอนไป Bitkub ผมจะเอาเฉพาะเวลาไปขายเท่านั้น นะฮะ โอนไปเพื่อขายเท่านั้นขายหรือไม่ก็แปลงเป็นเหรียญอื่นเพื่อเก็งกำไรหรือไม่ก็เพื่อเอาไปลงทุนอย่างกรณีที่ผมไปลง ZYBERTRADE เนี่ย ตอนที่ผมเข้าตรง Bitkub เนี่ยนะฮะ เพื่อแปลง เพื่อซื้อเหรียญเอาเงินบาทไปซื้อ USDT นะฮะ ก็จะอยู่แค่ตรงช่วงนั้นและไอ้ช่ส่วนยอดที่เหลือถ้ายอดเยอะๆก็ต้องเอาไปไว้อีกที่หนึ่ง คือการไว้อะเราไม่รู้อะว่าเว็บไหนมันจะโดนแฮ็กตอนไหนอย่างเงี้ย นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความกระจายความเสี่ยงเนี่ยมันสำคัญนะฮะสำคัญมาก นะครับ ก็ลองดูกันนะลองดูกันเพราะเมื่อวานนี้เพื่อนสมาชิกถามมาแล้วผมก็เนี่ยผมมันก็ไม่มีเทคนิคอะไรมากนะอย่างผมเล่นเนี่ยมันไม่มีอะไรมากเลยคืออย่างเงี้ย อันไหนที่ผมเล่นแล้วมันมันได้ผมก็จะบอกว่าเนี่ยมันได้จริงๆแต่อันไหนที่มันไม่ได้เราก็ บอกมันไม่ได้ นะ นะครับก็ ลองศึกษากันเยอะๆนะฮะลองศึกษากันเยอะๆไม่เข้าใจก็ถามกันได้ฮะถามกันได้นะครับ โอเคอันนี้ของผมก็วันนี้จะมี แค่ Dogecoin เนาะ เพราะตัวอื่นเนี่ยผมรวมไป อย่างถอนเร็วอ่ะมันจะเป็นพวก USDT นะ USDT Dogecoin USDT แล้วก็ Litecoin อย่างเงี้ย นะฮะที่ถอนเร็วอ่า ETH เนี่ยเร็วสุด เพราะ ETH รู้สึกว่าค่าราคามันจะอยู่กลางๆนะกลางๆพื้นๆนะ แล้วก็ USDT อ่าอย่างเหรียญ USDT เนี่ย ก็ถอนเร็วนะโอนเร็วถอนเร็วนะครับตัวนี้นะฮะ มันมันก็เลยเป็นการที่ ดึงดึงเงินเรากลับเข้า กระเป๋า นะเพื่อลดอัตราความเสี่ยงของทุน นะฮะ ได้เร็วขึ้นนะครับ โอเคก็ จะมีอยู่สองเว็บเท่านั้นแหละตอนนี้ที่เล่นนะฮะตอนนี้นะครับแล้วก็ไปเทรด มาไม่ให้เสียเวลาเพื่อนๆผมจะถอนเลยนะ เอ่อทำไมเอ่อเพื่อนบางคนบอกถามว่าทำไมผมก๊อปจากนี้แล้วเอามาวางแบบนี้คือ อย่างนี้นะฮะมันมี เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนตอนนั้นเอ่อคนเล่นในพวกกระเป๋าพวกนี้เนี่ย จะยังไม่ เอ่อบางคนน่ะใช้คอมหรือมือถือในการถอนนะ มันจะมีไวรัส นะฮะไวรัสเอ่อโทจันหรือออโต้นะ มันจะไปเปลี่ยน ตัวเลขนะฮะ เปลี่ยนตัวเลขนะครับ คืออย่างสมมุติว่าเราเข้าดูมาเนี่ยโอเคดูถึงตรงนี้ปุ๊บเอ้ยตรงเว้ยพอละ บางคนดูข้างหลังเออแค่เนี้ยพอละ จริงๆมันไปเปลี่ยนอยู่ประมาณที่สี่ที่ห้านะฮะหรือไม่ก็กลางๆนะครับ อันนี้ต้องระวังนะหลายคนโอนไปปุ๊บเงินหายเงินไม่เข้ากระเป๋าพอมาเช็คดูอ้าวตายโอนไปให้ใครวะ มันมีมันมีนะครับพวกนี้ระวังระวังนะครับระวัง แต่เออพังนี้ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ข่าวแล้วนะแต่แต่ก่อนนี่โอ้โหบ่อยเลย ถอนตังสมัยตอนนั้น บี เอ็กซ์ ก็มีก็ยังอยู่นะ บี เอ็กซ์ อ่ะ ถอนมาเข้า บี เอ็กซ์ อ่ะ นะ เอ่อถอนเป็น Dogecoin นะไม่ใช่ Bitcoin ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า Dogecoin นะครับ ก็คลิกไปเลย โอเค โอเคละ ก็ ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ ของผมตัวนี้จะเพิ่มกำลังขุดไหมก็เดี๋ยวผมขอดูก่อนเพราะตอนนี้ผมจะพยายามโยกเงินนะมาลง ตัวนี้เพราะว่ามันเป็นช่วงแรกๆก็ จะรีบ ดึงทุนนะฮะจะรีบดึงทุนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองลองดูนะฮะลองศึกษาดูลองศึกษาดูเรา อย่าไป จมกับอะไรอ่ะ คนแนะนำอย่างเงี้ย นะนี่เราเราต้องดูด้วยเราต้องศึกษาด้วยนะฮะเราต้องดูเราต้องศึกษา อย่างเอ่อตอนนี้ไอ้วิทนี่ที่ เท่าที่ผมลองถอนแยกดูนะบางทีนี่ BTC นี่เข้าเร็วนะ บางทีก็อยู่ประมาณ สองสาม ชั่วโมงก็ได้ละ ผมคิดว่ามันอยู่ที่ ราคา ราคาระหว่างที่มันสวิงอ่ะ พอระหว่างที่มันสวิงเนี่ยไอ้ทางเว็บเนี่ย ผมว่าเขาต้องดูตอนที่ว่า ราคา ต่ำสักหน่อยเงี้ยเขาถึงจะโอนให้เรานะมันเป็นจังหวะจริงๆนะถ้าเป็น BTC นะ เพราะฉะนั้นแล้วเอ่อถ้าอยากหลีกเลี่ยง ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบว่ากำลังขุดน้อยๆนะผมแนะนำให้ไปขุดเอ่อ Bitcoin Cash นะฮะหรือไม่ก็ บี เอส วี นะครับ ถ้าตระกูลอัลกอริทึมของ เอส เอช เอ สองห้าหก นะ เนี่ยสองห้าหกเนี่ยผมจะขุดอยู่สองเหรียญนะฮะสองเหรียญคือ นี่กับนี่สองเหรียญตัวนี้จริงๆตอนแรกผมคิดว่ามันจะได้เร็วนะ แต่ มันขุดเร็วก็จริง แต่ยอดถอนมันสูงเกินนะฮะมันสูงเกินไป นะฮะ ก็เลยไม่เอานะครับ แล้วก็ส่วนใน สคริปต์เนี่ยนะฮะถ้าเราจะขุดเนี่ยมันก็มีอยู่สองเหรียญนี่แหละนะฮะที่ว่า work work ที่สุดแล้วล่ะนะฮะ Dogecoin นี่คือเป็นพื้นๆเลยนะ Dogecoin เนี่ยเป็นตัวพื้นเลยส่วน Litecoin นี่ราคาก็กำลังสะสมนะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีโอกาสขุดก็ จัดซะ ส่วน ETH นะฮะ ETH ผมว่าก็อยู่ที่เพื่อนๆนะว่าชอบชอบขุดไหม แต่ราคาของ ETH กับ Bitcoin Cash เนี่ยราคามันจะไม่หนีกันนะ นะฮะไล่ไล่นะฮะ ETH กำลังไล่ ราคาของ Bitcoin Cash นะฮะ เพราะตอนนี้น่าจะ ETH น่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท ส่วน Bitcoin Cash เนี่ยจะประมาณ แปดพัน นะ แปดพัน กว่าบาทได้นะครับ เอ่อเราไปดูที่กระดาน ไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามได้นะอันนี้ผมมาดูเหรียญพวกเวลาเทรดนะฮะ เอ่อบิตคอยตอนนี้ก็สามแสนใช่ไหม Bitcoin Cash ถ้า BTC ก็เท่านี้ ETH นะฮะ ETH เจ็ดพัน กว่าอ่าจริงๆด้วย เจ็ดพัน กว่า Bitcoin Cash ก็อยู่ประมาณ แปดพัน กว่านะครับ แปดพัน กว่าบาทนะเนี่ยมันจะไล่ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแล้ว เหรียญที่ราคาณช่วงนี้นะผมว่าก็ ETH ก็ใช้ได้นะก็ขุดเก็บใช้ได้ แล้วก็ Litecoin นะครับส่วน Litecoin นี่ ก็กระดึบกระดึบนะกำลังกระดึบกระดึบ นะก็ขุดได้หน่อยนะฮะส่วน Dogecoin นะฮะอยู่ที่ยี่สิบหก เอ่อมันจะไม่ค่อยหนีนะกับราคายี่สิบหก สามสิบเนี่ย ยี่สิบหก สามสิบ นะช่วงนี้นะมันก็จะวิ่งวิ่งอยู่แค่นี้ ก็โอเคยี่สิบสองนาทีผมพยายามจะพูดให้มันเยอะหน่อย เพราะพักนี้ไม่ค่อยได้พูดนะฮะเหงา <laughs> ก็ฝากเพื่อนๆสองเว็บนะ วิทกับ ZYBERTRADE ลองดูฮะตัวนี้ มัน อาร์ โอ ไอ มันไม่สูงไง ต่ำกว่าที่เราเล่นมาด้วยซ้ำไปนะฮะ ต่ำกว่านะครับแล้วก็เพิ่งเปิดนะฮะเพิ่งเปิด เพียงแต่ว่าเออเว็บนี้เขาอยากจะให้คน มาอยู่หน้าเว็บบ่อยๆหรือไงผมไม่แน่ใจนะ <laughs> ก็ลองดูกันเนาะ ดีกว่าไปเสียพวกคลิปที่แบบ ลงปุ๊บหายปั๊บอย่างเงี้ยระวังนะมันลองเพื่อนๆลองไปนั่ง คำนวณเงินที่เสียไปที่แบบพอเราเราลงไปไม่เป็นไรเนี่ย คนแนะนำบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาใหม่นะ ไม่เป็นไรได้ไงอ่ะทีละสิบดอลทีละห้าดอลทีละสองดอล นะยังไม่รวมค่าไฟค่าคอมค่าอินเทอร์เน็ต ผมคิดหมดนะ <laughs> ผมบอกไว้ก่อน นะฮะมันมันจำเป็นน่ะนะฮะมันจำเป็นมันต้องคิดอ่ะ เปิดเครื่องคอมหนึ่งครั้งขึ้นมาเนี่ยในหนึ่งวันเนี่ย กินไฟไปเท่าไหร่ เน็ตเราเสียเดือนเท่าไหร่ ใช่ไหมฮะ ถ้าเราไปทำงานประจำอ่ะเพื่อนๆต้องคิดอย่างนี้นะคนที่อยู่ที่บ้านตอนนี้ณเวลานี้ของช่วงโควิดเนี่ย เราอยู่บ้านเราเอ่อ ถ้าคนที่ได้สวัสดิการของรัฐก็โอเคไปแต่ถ้าไม่ได้เนี่ยเราอย่าลืมนะเรามาเปิดคอมหนึ่งครั้ง ในหนึ่งวันเนี่ยค่าใช้จ่ายของค่าไฟค่าเน็ตนะฮะค่าสึกหรอของเครื่องนะฮะ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วในหนึ่งวันเนี่ยเราอย่างน้อยๆ อย่างน้อยๆนะฮะต้องให้ได้วันละสามร้อย หรือสองร้อยหรือหนึ่งร้อยคือต้องให้ได้ ต้องให้ได้ นะ ของผมนี่ ถึงจะไม่ อัดไม่อัดคลิปเหมือนก่อนจะอัดทุกคลิปทุกเว็บทุกทุกอันที่ผมเล่นแต่พักนี้ผมจะไม่ละ ถอนผมก็ถอนถอนแล้วก็เดี๋ยววันไหนมาอัดคลิปผมก็จะรวมแบบเนี้ยพูดรวมไปนะ เพราะฉะนั้นแล้วลองลองถ้า คิดว่าแนวทางของผมมันมีประโยชน์นะแล้วลองนำไปใช้ดูนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวเรานะฮะขึ้นอยู่กับตัวเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครเลยแหละนะฮะ ขึ้นอยู่ตัวเราเราต้องมีสัญชาตญาณในการตัดสินใจนะครับ โอเคก็ มีแค่นี้แหละ ก็อีกประมาณสักวันสองวันเดี๋ยวจะมาอัดคลิปอีกทีนะฮะก็จะมาอัดไอตัว ZYBERTRADE นะครับ ก็จะมาแจ้ง ชี้แจงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะฮะชี้แจงรายละเอียดอีกครั้ง ก็ช่วงนี้ก็ เดี๋ยวผมไปดูดูก่อนว่ามันมี ใครที่ต้นสายสายนะ เขามีห้อง มีห้องพูดคุยไหมนะ ก็ถ้ามีแล้วเดี๋ยวผมจะ เอามาให้นะฮะ ส่วนตอนนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ได้ทุนคืนกันไวๆให้ได้กำไรกันเยอะๆไม่โดนหลอกไม่โดนโกงนะฮะไม่เข้าใจตรงไหนฝากคำถามได้เลยที่ใต้ลิงก์นะฮะ ถ้ามีเวลาไอ้นี่มาผมก็จะตอบให้ทันทีนะครับ แล้วก็ถ้าไม่รู้ก็จะไปหาข้อมูลมาให้นะฮะ ถ้าไม่ไม่มีจริงๆก็คือไม่รู้ไปด้วยกันนั่นแหละนะฮะงม งมทางไปด้วยกัน <laughs> โอเคก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอย่าลืมกด Subscribe นะฮะกดติดตามด้วยนะครับที่ช่อง YouTube นะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม